ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมในซินนะครับ กับเกม Epic War Thrones นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการจัดทัพนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับผมหลายคนจะมีข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องของการจัดทัพจัดทีมนะครับ ว่าจะจัดยังไงดีนะครับผมแล้วก็ผนวกกับคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำตัวละคร damage หลักนะครับห้าดาวนะครับให้ทุกท่านได้รู้จักไว้ในเบื้องต้นด้วยนะครับเพื่อใครที่ต้องการหามาใช้นะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับผมก็จะแนะนำตัวหลักเอาไว้เบื้องต้นด้วยเอาล่ะครับวิธีการจัดทัพนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมสาย ฟรีไม่เติมเลยสักบาทนะครับผมก็ แน่นอนครับจะมีตัวแรกนะครับที่เป็นขุนพลนะครับที่เป็นฟรี นะครับก็คือตัวนี้ นะครับผมก็คือเกียงอุยเกียงอุยเนี่ยนะครับจริงๆสามารถเล่นได้นะครับผมจนจบซีซั่นหนึ่งได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะเป็นตัว ช่วง เล่นในซีซั่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้จัดทัพตัวนี้แล้วเกียงอุยเนี่ยมีความสามารถในการ heal ตัวเองนะครับจาก skill หนึ่งนะครับผมต้านรับอันตรายนะครับ skill นี้จะทำให้ เกียงอุยเนี่ยสามารถ heal ตัวเองได้นะครับเป็นตัว แท้งนะครับผมที่ ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมแล้ว ถ้าไม่เติมจะใช้ตัวไหนได้อีกล่ะนะครับผมก็แนะนำเป็น อุยซีครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมอุยซีนะครับผมตัวนี้ นะครับผมอุยซีเนี่ยนะครับเป็นตัวระดับ A นะครับผม ตัวม่วงเนี่ยที่ skill นะครับถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็คือจะขโมยเวทนะครับสูงสุดที่ห้าสิบหน่วยนะครับถ้าเลเวลเต็มนะนะครับผมแล้วก็สร้าง damage ปัญญานะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใส่ skill สอง skill สามที่เป็นเวทไปเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเราขโมยเวทมาแล้วตั้งแต่ skill หนึ่งนั่นเอง นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่แรงนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนายท่าน นะครับผมอันนี้ไม่ใช่ฮะ นะครับผมตัวนายท่านก็คือคนนี้นะครับผมนายท่านเนี่ยนะครับความสามารถของเขาก็คือเพิ่มป้องกันของตัวเองห้าสิบแต้มแล้วก็ buff damage ให้เพื่อนนะครับสามสิบวินาทีแรกนะครับผม ก็ สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับผมอ่านะครับเพราะนั้นเนี่ยวิธีการจัดทัพหลักนะครับในช่วงต้นเกมถ้าใครไม่เติมเลยนะก็จะเป็นอุยซีเกียงอุย และนายท่าน นะครับผมโดยใช้นายท่านแท้งช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยทยอยเปลี่ยนนะครับค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับผมพอได้ตัวไหนมานะครับก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเอาละครับผมจะพูดถึง ออพอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าใครเล่นแบบฟรีตลอดเลยนะครับก็จะมีโหมดรับสมัครตรงเนี้ย นะครับผมสามารถที่จะ สุ่มฟรีกับครึ่งราคานะครับวันหนึ่งรวมกันได้สี่รอบนะครับผมก็คือฟรีหนึ่งครั้งครึ่งราคาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็รอไปอีกประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงครึ่งก็คือเกือบครึ่งวัน นะครับแล้วก็จะสุ่มฟรีกับครึ่งราคาได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมถ้าสุ่มแบบเนี้ย สมมติอย่างเกลือสุดนะครับก็คือยี่สิบห้าครั้งนะครับต้องมอบขุนพลดังที่อยู่แถบด้านล่างเนี่ยนะครับผมก็คือนั่นหมายความว่าอาทิตย์หนึ่งครับได้แน่ๆ ขุนพลระดับทองเนี่ยหนึ่งตัวส่วนจะได้ตัวไหนก็ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับผมก็แนะนำว่าให้เล่นทีมนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ มีกำลังในการเติมเงินนิดนึงนะครับผมยี่สิบเก้าบาทนะครับมาที่ช่องเติมเงินนะครับตรงนี้จะมีแพ็กเกจยี่สิบเก้าบาทอยู่นะครับผมก็สามารถที่จะมาเติมกันได้ นะครับผมสามารถที่จะมาเติมกันได้ นะครับผมพอเติมแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ตัวละคร ที่ชื่อว่ากวนอูนะครับผมตัวกวนอูเนี่ยนะครับอ่าตัวกวนอูเนี่ยสามารถที่จะเป็น damage หลักนะครับได้จริงๆตั้งแต่ต้นจนจบ season หนึ่งเลยกวนอูก็สามารถที่จะเป็น damage หลักได้นะครับผมเพราะว่ามี damage ที่ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วก็มีค่า strength นะครับ ที่บวกค่อนข้างสูง นะครับผมสามารถที่จะเป็น damage หลักได้นะครับต้นเกมนะครับใครที่เติมเงินยี่สิบเก้าบาทนะครับเอากวนอูมานะครับผมก็ เมื่อกี้นี้ผมบอกอุยซีเกียงอุยในท่านนะครับแล้วก็เปลี่ยนอุยซีเนี่ยเป็นกวนอูแทนนะครับผม นะครับก็ตามนี้ส่วนใครมีกำลังเติมซับมากกว่านี้อีกนะครับผมก็จะมีแพ็คตรงนี้ครับ รูปโบนะครับตรงนี้จะมีเอ่อ ไม่ใช่ครับขออภัยครับตัวของขวัญหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่มีอีก น่าจะอีเวนต์น่าจะหมดแล้วนะครับผมเอ่อมันเป็นอีเวนท์ที่เอ่อถ้าเติมนะครับถ้าเติมสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับจะได้ขุนพลซุนเช็คมานะครับผมซึ่งตัวเนี้ย damage ถือว่าแรงจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับเพราะว่า skill หลักของเขาเนี่ยนะครับเพิ่มพลังยุทธให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยนะครับ เอ่อมี heal ให้ตัวเองแถมเจาะเกราะด้วยนะครับสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแนะนำให้นำมาใช้หากใครชอบเล่นทีมจกก๊กนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมไม่ไม่แนะนำแล้วกันนะครับถ้าใครเล่นก๊กอื่นนะครับผมเอาล่ะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันว่าเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะได้ตัวละครตัวไหนมาเป็นทีมมาเป็นพรรคเป็นพวกให้กับเราบ้างเอาละครับผมก็จะแนะนำขุนพลระดับห้าดาวนะครับที่น่าสนใจแล้วสามารถนำมาใช้เป็น damage หลักผมจะโฟกัสที่ damage หลักก่อนนะครับถ้าไม่มี damage หลักเนี่ย มันไปยากนะครับบอกเลยครับถ้าไม่มี damage หลักเนี่ยมันไปยากเหมือนกันนะครับผม อ่าเมื่อกี้กวนอูผมพูดไปแล้วลำดับต่อมาคือกาเซียง นะครับผมกาเซียงเนี่ยนะครับก็จะมี skill นะครับที่ เป็นเวทพิษนะครับที่จะปล่อยกระสุนพิษมารัวๆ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 นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็น damage หลักตัวหนึ่งนะครับที่ทั้งทีมเนี่ยนะครับควรจะเป็นเอ่อ skill active cooldown สิบนะครับผมก็สามารถที่จะทำให้กระสุนตัวเนี้ยออกมาแบบรัวๆได้นะครับผมก็ถือว่าเก่งพอตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับกาเซียง นะครับผมต่อไปครับ ตัวนี้ครับจิวยี่ นะครับผมจิวยี่เนี่ยนะครับมี skill นี้ครับที่สามารถสร้าง damage สถานะได้ นะครับผมแล้วก็ ไฟเผาผาแดงเนี่ยนะครับก็ทำให้ ถ้ามีศัตรูติดเผาผลาญมันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับผมอ่าก็แนะนำนะครับผมสำหรับใครที่จะเล่นตัวนี้นะครับก็ skill สอง skill สามเนี่ยนะครับก็แลก วี ซี นะครับกับแลก เล่าเปียวอ่า วี ซี กับเล่าเปียวครับเหมาะกับจิวยี่มากๆนะครับผมช่วงต้นเกมก็จะเป็นตัวแบกได้เลยทีเดียวนะครับ damage หนักมากจัดจ้านมากนะครับผมอันนี้สำหรับต้นเกมนะครับนะครับ ต่อไปครับคนนี้ครับซุนซ่างเซียง นะครับผมซุนซ่างเซียงเนี่ยนะครับก็เป็นตัว damage ธนูนะครับที่ถือว่ารุนแรงระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวเธอเนี่ยก็เป็น damage กึ่ง support ด้วยนะครับเพราะว่ามี stun นะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ skill นี้เนี่ยครับเพิ่ม damage แล้วก็ heal ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนนะครับผมถ้าเป็นเพศชายนะถ้าเป็นเพศหญิงด้วยกันจะเป็นเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสองเท่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ skill ก็ สามารถใช้ได้หลากหลายครับเป็น combo ก็ได้เป็น damage กายภาพเป็น active ก็ได้นะครับ active กายภาพก็ดี นะครับผม อ่า ต่อไปครับคนนี้ถือว่าพอใช้ได้นะ กลางๆนะครับผมกลางๆนะครับไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ก็ถือว่าเก่ง ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายเวทนะครับใครชอบซุนฮกก็เอามาใช้ได้นะครับพลพิษ นะครับผม เมื่อกี้นี้ซุนเช็คพูดไปแล้ว นะครับผม เอ่อ ต่อไปตัวนี้ครับม้าใต้นะครับผมม้าใต้นะครับผมเป็นตู้แรกนะครับที่สามารถที่จะสุ่มได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่ามี damage combo ที่แรงมากๆครับด้วย skill ปอบจู่โจมนะครับตัวเนี้ยนะครับผม skill เนี้ยนะครับจะทำให้แรง damage ครั้งแรกเนี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ค่อยๆลด damage ลงนะ นะครับ damage จะจะลดลงนะครับไปเรื่อยๆจนถึงศูนย์นะครับผมแต่ว่ามันถ้า มาใต้เนี่ยใช้ skill นะครับทุกๆสามสิบวินะครับก็จะ reset พูดง่ายๆก็คือเหมือน อันนี้มันละมันมี debuff นะครับพอทุกสามสิบวิเนี่ยมันก็จะล้าง debuff นะครับผมก็จะกลับมาแรงเหมือนเดิม นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage combo เพิ่มอีกต่างหากนะครับก็ถือว่าแรงนะครับ พอควรเลยทีเดียวนะครับช่วงต้นเกมนะครับ อ่า นะครับต่อไป ฮองตงอ่านี่ก็ถือว่าเป็น damage นะครับที่แรงนะครับมากๆนะครับในช่วง ในช่วงต้นเกมเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับมี skill นะครับ damage ต่อเนื่องนะครับที่ชื่อว่าพ่ายแพ้นะครับผมแล้วตัวนี้ถ้ามี damage ต่อเนื่องมันก็จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้ skill หลักเสร็จปุ๊บใช้ skill นี้ต่อ damage แรงจริงแนะนำฮะนะครับตัวนี้ถือว่าแรงใช้ได้แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงว่าอัตราออกเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับออกบ่อยออกทีและแรงด้วยนะครับผมอ่านะครับเมื่อกี้ตอบเมื่อกี้ถึงฮองตงแล้ว นะครับผมเอ่อต่อไป เอ่อ damage หลักนะครับเคาทูนี่เลยครับอ่าเป็นตัว combo นะครับที่เอ่อเพิ่มโอกาสนะครับเปิด skill combo สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะครับเป็น skill หลักนะครับแล้วก็ skill combo เนี่ยก็ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับใช้ได้นะครับเคาทู นะครับ อ่าต่อไปตัวไหนอีกดีเตียนอุยฮะ เตียนอุยนี่ก็ถือว่าเป็น damage หลักที่จัดจ้านและรุนแรงครับแต่ว่า skill แรกเนี่ยมันจะเพิ่ม defense ให้กับตัวเองนะครับอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากมากเท่าไหร่นักแต่ skill เนี้ยนะครับเพิ่ม cri เพิ่มโอกาสติด cri ให้กับตัวเองแล้วก็ยิ่งออก cri แล้วก็ damage แรงขึ้นอีกออก cri damage แรงขึ้นอีกนะครับผมยิ่งหวดบ่อยยิ่งแรงนะครับเตียนอุยเนี่ยแนะนำจริงๆนะฮะ นะครับผม ต่อไปเตียวก๊กครับเตียวก๊กนี่หลายคนไม่ค่อยสนใจนะครับแต่จริงๆแล้ว damage เขาเวทเขาแรงมากนะฮะ นะครับผมโดยเฉพาะ skill นี้ครับทุกครั้งที่ปล่อย skill active หรือ skill ขุนพลเนี่ยนะครับทำให้ศัตรูนะครับติดนะครับสถานะสายฟ้า นะครับผมก็ ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยทำให้เขาโดน damage ปัญญาเพิ่มขึ้นอีกนะครับแล้วก็แถมกับ skill นี้ด้วยคือพออันเนี้ยนะครับ ทำให้ศัตรูโดน damage ปัญญาเพิ่มแล้วเนี่ยแถมด้วย skill นี้อีกด้วยนะครับผมก็จะถือว่าแรงมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเตียวก๊กนะครับสามารถใช้ได้ นะครับผม ต่อไปคนนี้ครับเตียวหุยครับ เตียวหุยนี่ถือว่า damage แรงมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่มโอกาสติด cri ให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับปล่อยสุดกำลังก็คือสร้าง damage ไม่ได้นะครับผมตัวนี้นะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เตียวหุยนะครับผมแรงตรงที่เพิ่มโอกาส cri ให้ตัวเองนี่แหละ นะครับอ่าต่อไปตัวไหนอีกดี นะครับยังไม่มีครับ damage หลักนะครับ อ่า นะครับผม โจเจียงนี่ก็จริงๆโจเจียงนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะนะครับผมใครได้โจเจียงมาก็เก็บไว้นะครับผมถ้าในอนาคตนะครับไม่ได้ใช้คือ stat เนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะว่าป้ายหกนะครับป้ายหก stat ค่อนข้างต่ำเนี่ยแต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะครับถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าเนี่ยเราก็แลก skill ครับเอาไปใส่ให้ตัวหลักได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนี่คือช่วงต้นเกมนะครับที่ตัวละครยังสำหรับตู้แรกเนี่ยยังมีไม่มากนะครับก็แนะนำเป็นตัวละครเหล่านี้ และถ้าอนาคตนะครับมีตัวอะไรบ้างที่น่าสนใจก็จะมีจงหยก นะครับ คนนี้จูล่งนะครับ damage หลักที่แรงมากๆนะครับผม บางทองอันนี้ต้องไป combo นะครับกับเพื่อนๆนะครับที่ที่แรงพอสมควรเลยทีเดียวม้าเฉียวนะครับ ตัวนี้ก็แรงมากนะครับลกซุนนะครับผมป้ายเก้าครับโอกาสได้ยากแต่ก็ถ้าใครได้มาก็ถือว่าแรงพอพอสมควรเลยนะครับซูมาอี้นี่ก็แรงนะครับผม damage หลักใช้ได้นะครับผมตัวไหนอีกเนาะ นะครับ โอเคนะตอนนี้เท่าที่ดูน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ damage หลักนะครับผมโอเคไทสุจูจริงๆถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่จะไปเน้นติด stat ซะมากกว่านะครับผมก็ไม่ไม่ได้แรงมากนักนะครับแต่เน้นขัดขวางคู่ต่อสู้นะครับให้ไม่สามารถโจมตีธรรมดาได้เพราะนั้นนี่คือตัวละครหลักนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็น damage หลักนะนะครับผมเน้นเน้นต้องมี damage หลักแหละอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับใครชอบรักตัวไหนนะครับก็เลือกที่จะเอามาใช้กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับใคร อยาก ขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทัพจัดทีมอะไรเงี้ยครับในซีซั่นหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทักมาถามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ